จะกันเติม
ทักทายพี่น้องครับผมอยู่กับบ่าวหลางสายซิ่ง สุดท้ายแหกมานครับ <laughs> ติดลม สำหรับน้องใหม่ของเรา ไหนไหนขอดูหน้าคนขับดิมาออกกล้องหน่อยดิ
พอดีคนขับบอกว่าจอดแก เขาแก่สั่งลงจอดเขาแก่สั่งลงครับครับจอดทำคลิปโดยเฉพาะครับ
เหรอตะแกสั่งลง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย เขาบ่ได้มาดันดากได้นั่น
จอดก่อน
ออกก่อนออกก่อน เออ ใจร้อนจริงๆเลยทุนนี่ ที่แรกว่ามันจอดไทยรูปนี่นี่วิก บอแมน ติดลม
โอ้ขึ้นว่าจะแหลกเอา
เอา สุดแล้วอาจารย์นะ เหมือนจะติดเหมือนจะติด ทักทายไปยังพี่น้อง ผู้เบิ่งใหม่ผู้เบิ่งเก่าแล้วครับเด้อบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปครับช่วงนี้ อยากหลายอยากทำงานครับ เอาบรรยากาศ ตอนแรงๆมาฝากพี่ฝากน้องครับบรรยากาศ ดิน ดินยังเปียกอยู่ครับ ตรงหน้าดิน เบื้องหน้าทีมงานครับผม คนขับเครื่องสีม่วง อันนี้เสียบิ๊ก
โอ้ยตายตายตาย พอท้ายยำอาจารย์เบา เป็นบาปต้องเสิร์ฟเลย
อ๋อ
นี่ครับพัดกัน นี่สิเย็บเติมแล้วนะ
หักลูกตุ่มเลยวะ
ฮักเลยฮักโต๊ะแซนนี่ เครือข่ายเลย
บ่ โอ้
ไปเรียเฮ้ย let's go
เผาเผาดำบ่
ไป
ขึ้นได้ได้นี่
โอ้ยโอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ กันสารผู้หักเลย โอ้ยขาดหมดเลย
กู
นี่
เสียบิ๊กจะขึ้นจะขึ้นครับบิ๊กจะ มันติดมันติดข้านมันติดข้าน
ไม่ดีนะเลยเนี่ย มาที่ขาขับ เออดี เอาดีงอกเนี่ย
เออเป็นความคิดที่ดีมาเนี่ยเอา พี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวฟังฟังฟังแน่นะเพิ่นว่าเมื่อกี้มั้ย
ไอ้โอ้ย กระติดคือขาคำเห็นบ่ขาคำให้เราลิกเนี่ยดึงออกมาปั๊บของไหนหล่อไหลตีลมดึงออกมาปั๊บ หัวให้เราลิกดีขึ้นปุ๊บห้องไม่ได้
โอ้ระดับวิศวกรเลย
เอาเขาก็พับขาให้เราลิกออกทั้งขางเนาะมันแต่รถเหยียบ
รถดำการ์ตูนรถดำการ์ตูน
ฝากติดตามผลงานแจ็คบันนวลหน่อยนะครับเด้อ
ซาเล้งใส่ให้เราลิก ยกคาง เดี๋ยว ผมวิ่งมันเปล่าเนี่ยวิ่งอ่ะ เออเออ เออ ไอ้พึ่งเสียมกูว่าคุณตั้งนานก่อนดิ
บอกเกินครับ
จังหวะจังหวะเบียกจังหวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกันเอาหนึ่งสอง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเบียกเดี๋ยว
อู้สวงยาวครับเมื่อกี้ ติดบากวะติดบากนานมันดันไว้นะ ต้องเอาเสียมมาเสียมมาคุณกัน
ด้านหน้าออกเลยมัน
ด้านหน้าพอ
ด้านหน้าถอยหลังมาเลย
พอได้อยู่
เอาอย่างอันนี้ เอาอย่าง รถกระบะมาอันนั้นไปนะ
น้องใหม่ มาเข้างานได้สองมือแล้วครับอ๋อออกจากอู่ได้นี่
โอ้สั่งมืดครับ
สัก
สั่งมืด
สักมืดสักมืด ร็อกกี้ลอยเก้าห้า
มันต้องตีเป็นขั้นนี้นะบอกขั้นนึงขั้นนึงเหรอ
แล้วรถมีประสบการณ์เขาปกติเลย
เป็นขั้นบ่ดิ
สองสองเทื่อมันนี่ร็อกกี้
ไม่ดึงตัวพวกกระซองเทือกัน
เอาหนึ่งเหรอ
เทดินทิ้ง
เรื่องรถตกช้าเนี่ย
รถไหนหรอ
ที่เห็นจอได้หลายๆเป็นอย่าง
รถดำประกันดี
กันนี่แหละ
คนไหน
รถของมันเกิด
นี่คันนี้ลงข้างข้าง
บอก
ผมมาเข้ามาแล้วนะ
อันนี้นี่บอก
ก็นี่ละนี่
ล็อกกี้ลงก่อนมู ผมมีโซ่
เสียงนี่ใส่ เสียงคือบ้านจะหัวนี่เสียง
เสียมในรถ
เอาละเนี่ย
ไปดึงมาในต้นนี้ เสียมเสียม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอจะเอาเสียงสิ
บอก เราแก้บ่ดอกมึงจ้าเราแก้หุ่น
เอาเสียบอกนะ
เอ้ยมาขึ้นมาขึ้น เขามีเสียงแล้ว มาขึ้นต้นมาขึ้น
หน่อยเงามันบอก
รู้ว่าท่อหนาเนาะท่อหนาด้าน
ว่าพอตั้งนานนี่
ท่อหนาด้านหน้าไหนพอดีบ่ บอกกับท่อหนา ด้านหน้าหนาเลย
อ๋อถอยหลังออกเลย
ทุกถลัง
โอ้ยท่อหลัง
เดี๋ยวถามคนขับก่อน มันเป็นน้ำหยังครับ
ของพี่
เพราะว่า
แต่มันเบรกเหมือนบอหรือยังไง
บ่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องครับ
แม่นบ่
จริงๆอ่ะจริงๆมันบ่ติดจังซี่ครับ บ่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องมาครับ โอ้ย
คุณกันเดียวคุณกันเดียว
มันขึ้นแล้วล่ะ
นี่นี่มันจะมันมันจำนานี่ นี่ต้องขุดต้องขุดล้อหน้าเลยนี่
เอาไปนาบ่ได้ก็ถอยหลัง
เออคุณอาคุณอา
เสียงไงด้วย ยังแค่นี้ดิ
อือ
แต่จิมมี่ กุ้งนาบิ๊ก
ยังมาไม่บอก
ยกขึ้นนาก็กุ้งถอยไป
เอ้ยขุดออกกันขุดออกกัน
เนี่ยมันทำมันพูดนานแล้วมันต้องพูดไปเลย
โอ้น่ารัก
เสียงไงโอ้
เริ่มถอยหลังออก
บ่โยกโยกเอาโยกเอาหน่อยนึง
โอ้ยที่สร้างอาทิตย์
เดี๋ยวเราจะมาถามความคิดเห็นของช่างทูน มันเกิดอะไรขึ้นครับช่างทูน เดี๋ยวถามก่อนถามถามก่อน มันเป็นยังไงอาการ
เดี๋ยวในคืนนี้มัน
โอ้โหช่างทูนบอกจิ๊บจิ๊บ
หนาว
น้ำออกมาได้ อาจารย์ได้ดิ
เออหนาน้อยนึงก็ได้ โยกโยกกึดกึด โอเคครับพี่น้อง ติดตาม อี พี สองเลยครับเพราะที่ขึ้นบ่ขึ้นสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ